สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า สิพาพี่น้องจ๋าไปปล่อยเป็ด สิพาไปปล่อยเป็ดนะคะ เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูที่บ้านสวนคุณยายนะคะ ที่บ้านสวนมนิสาพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นสระเป็ดนะคะ อ๋อหมักตะกบ หมากตะกบหมากตะกบยังบ่สุกหากะเป็น หมากตะกบน้อย มันยังบ่สุกเนาะ เคยเห็นบ่พี่น้องจ๋าหมากตะกบ มนิสาเรียกหมากตะกบนะคะ นี่ หมากตะกบหมากตะคบเขาฮ้อง ยังบ่สุก นี่สระเป็ดสระเป็ด เก็บบรรยากาศนะคะ เก็บบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็บ่เช้าปานใดดอกเนาะเก้าโมงละ มาหาปล่อยเป็ด มาหาปล่อยเป็ด เป็ดมันอยากออกละสายละ ฮ้องกุบกุบกับกับละ ป่ามะพร้าวน้ำหอม หมัก มี่ หมักมี่กระโดกดก ดกขนาดหมักมี่คุณยาย หมักมี่ดกขนาด หมะพร้าวน้ำหอม บรรยากาศพี่น้องจ้าเบิ่งผู้เป็ดเพิ่นฟักไข่ โพดเพิ่นหันใจให้ใส่เฮาแฮงยังไง เป็ดฟัก เป็ดฟักไข่ เบิ่งบรรยากาศสวนมนิสาพี่น้องจ้า บ่เช้าดอกเก้าโมงละ ย่างมาปล่อยเป็ด เป็ดมันฮ้องเสียงดังโพด มาปล่อยเป็ดโหมักมีกระดกแท้ๆมักมีได้นี่พี่น้องจ้า แดดส่องเนาะทางนี้เนาะ เบิ่งทางใดแดดยังสิบ่ส่อง มักมีได้นี่ฮะ มักมีมักขนุน ดกขนาดเบิ่งทางนี้พุ่น มะพร้าวก็เป็นแสงเป็นแสงอยู่ บรรยากาศรอบอัน ขอบสระ มาปล่อยเป็ดให้คุณตาก่อน ปล่อยเป็ดให้คุณตาก่อนผู้สระอีกลูกหนึ่งพี่น้องจ้า พูนสระอีกลูกหนึ่ง เป็ดมันฮ้องแล้วอยากออกละ บรรยากาศตอนเช้าเช้า เว้าเช้าๆอีกเหรอ ที่แท้ก็บ่เช้าดอก ปล่อยเป็ดก่อน เป็ดมันอยากออกแล้ว โอ้ เป็ดคุณตาฟักไข่หลายค่ะ เป็ดฟัก ปล่อยเป็ดก่อนนะคะ ปล่อยเป็ดออกกินอาหารก่อนนะคะ บ่เก็บบ่ได้ดอกพี่น้องจ๋า ต้องเก็บมันมันสิไปแหบอันนะคุณยาย มันสิไปแหบผักคุณยายนะคะ ออกมาค่ะ ไปละพุลงเล่นน้ำละพุ ลงเล่นน้ำอัน ให้หน้าคุณตาเอาน้ำลงไว้ให้เล่น ลงเล่นน้ำให้นาคุณตาเอาน้ำลงไว้ให้เป็ดเล่น พูนตัวผู้ลงน้ำละพู บรรยากาศยังร่มรื่นอยู่ยามมื้อเช้าเนาะ ยังร่มรื่นอยู่เลยตอนเช้า ยังมาปล่อยเป็ด นั่นค่ะเป็ดใหญ่ เป็ดพันธุ์เป็ดภูเป็ดภูโอกตัวนี้ค่ะพ่อพันธุ์มัน พ่อพันธุ์มันมึงเริ่มมันสิบินลงน้ำ นี่พ่อพันธุ์มันได้นี่พี่น้องจ้านี่ มึงเด้อนี่ มึงเด้อนี่มึงเด้อนี่มึงเด้อนี่มึงเด้อปอพ่อพันธุ์จนสิไปบ่ได้แล้วตัวนี้ ปานนกปานอัน ไก่ย่าง มึงโพ มึงโพ <laughs> ปอ ตัวบักใหญ่ตัวนี้พ่อพันธุ์มันพี่น้องจ้า เดินอุยไออุยไอ มึงเด้อเพิ่นสิลงน้ำ เพิ่นสิลงน้ำพี่น้องจ้า เพิ่นสิลงน้ำละ มันสิไหลเพิ่นลงน้ำ พุ่นน่ะ <laughs> ไปแล้วพู บรรยากาศพี่น้องจ้า ไปตาอยู่เด้อบ้านสวนคุณยาย เสียงนกเสียงปูเสียงเป็ดเสียงกาเสียงไก่ โอ้ยหิวข้าวแล้วท้องฮ้องจอกๆเลย ไปหากินข้าวแล้วก็จะเก็บของให้คุณยาย หากินข้าวแล้วก็สิเก็บของให้คุณยายไปตลาดเนาะ เวียก เวียกมนิสาแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องจ้า ห้างมดก็บ่อึดได้ในสวนนี่ฮะ แย่ก็บ่ได้ไปแย่ไกลได้พี่น้องจ้าแย่ในสวนนี่ล่ะ เพราะว่ามันอยู่เนาะมันแต่ละปีแต่ละปีมันก็อยู่ นี่ป่ามะนาวนะคะ สี่ห้าร้อยต้นขายหมดปีพี่น้องจ้า ป่ามะนาวสี่ห้าร้อยต้นขายทั้งปีเลย อันนี้ก็ทยอยเก็บได้แล้วได้นี่ มะนาวเป็นราคาโลละสี่สิบห้าสิบ คุณตาให้น้ำ ป่ามะนาวพี่น้องจ้า ป่ามะนาวมนิสานะคะ อยู่กับสวนอยู่กับไร่ดกอยู่ได้มะนาวก็ได้ มะนาวก็ดกนะคะเห็นไหม เห็นลูกมันบ่พี่น้องจ้าเมื่อกี้นั่นอันคุณยายปล่อยให้ใบไม้มันมันหล่นเนาะ มันกำลังแตกใหม่ นี่ อันนี้ก็เก็บได้แล้วนี่ ดกอยู่พี่น้องจ้า ไปเลย ผ้ายางเลาะสุมือละพี่น้องจ้าในสวนนี่ ถ้าจักสิพาไปทางใดก่อน พูนทางพูนกันดอกเงาะดอกอันมังคุดออกเต็มนึงค่ะยังไม่ได้พาไปเบิ่ง ยังไม่ได้ไปทางพูน แล้วยังไปทางพูน ไปเบิ่งอันดอกมะเงาะกับดอกมังคุด ดกแทมังคุดปีนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่ง นะคะนะคะนะคะ ฝากช่องนำในเด้อพี่น้องจ๋า ฝากช่องมนิสาแก้วดีนำในเด้อ ช่องใหม่หัดทำ ช่องใหม่หัดเฮ็ดกำลังฝึกกำลังอันนี้ไปสู่มือสู่เวียนนี่แหละ มะนาว มะนาวดกอยู่มะนาวค่ะ ก็เก็บได้แน่บ่ได้แน่เนาะให้เล่มเอาแต่ละมือไปตลาด ไปตลาดแต่ละวันก็เล็มเอา ห้างมดก็หลายแท้เลยพี่น้องจ้า เก็บมะนาวนี่โอ้ยห้างมด สวนมนิสาก็สิประมาณนี้ละพี่น้องจ้าหายังบ่พาไปหมดดอก หมากนาวควายถูได้นี่ ขี้ตมควายพี่น้องจ้า เพราะว่าเอาควายมาเลี้ยงป่าหมากนาวเบิ่งฟังผู้เสียงนก ฟังเสียงนกโลดพี่น้องจ้า <laughs> เสียงนกพูนอยู่ป่าไม้พูนเทิงๆพูน โอ้หมากนาวกระดกแท้ หมากนาวก็ได้ต่อยเอาได้พี่น้องจ้าเพราะมันดก มันดกมันสูง มันดกมันสูงหลาย ไปกันเลย ฮังมดแดงผู้ป๊อพี่น้องจ๋าผู้ มีแต่ฮังใหญ่ๆได้ถึงๆผู้อุตุอนโตนอยู่ สิบ่ให้มันไข่แนวได้เบิ่งผู้ ผู้ แต่ฮังมดแดง แต่ฮังใหญ่ๆ นี่สวนเรียนรู้คุณยายนะคะ มีสวนเรียนรู้คุณยายพี่น้องจ้า นี่ผู้ มีแต่ฮังมดพี่น้องจ้าเป็นซิปต้นเดียวอันนี้ โอ้เถิงผู้ แต่ฮังใหญ่ๆ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสาแก้วดีพี่น้องจ้าบ้งผู้ มักนาว เต็มหนึ่ง ต้นนี้ซื้อห้างมดบงผู้ ผู้ ห้างมดแท้ๆผู้ บ๊ายบายคลิปนี้พี่น้องจ้า เลาะสวนคือเก่าหันละไม่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องจ้า อยู่กับสวนอยู่กับสวน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย